จุ๊บ ไอ้ยาเจนแน่ ไอ้ ดูกล้องหน่อยนี่ อืม อืมอืมอืม อืม อืมอืมอืม โอ้โห อ่ะ อ่ะ นี่อายทำไมนี่นี่นี่ดูกล้องหน่อยดูกล้องหน่อย เย้เจ จ้า สวัสดีค่ะจ้าสวัสดีค่ะ จ้า จริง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  อืม ใครอยู่ข้างหลัง จิ้มเลยจิ้มเลย นี่ จู้ อืมอืม อะไร อืม สวัสดีค่ะ น้อง เชียร์ ดูอะไรนะ ดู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  ดูอะไรอ่ะ อ๋อ ดูเหงานะคะ พิมพ์ผิดอ๋อ กำลัง เอ่อ พาเด็กๆวิ่งเล่นอยู่ ก็เลยนั่งเหนื่อยเฉยๆ นั่งพักก่อนค่ะ อืม อ่ะผ่านปุ๊บ ใช่ครับ ชิวาว่าค่ะ สิบเจ็ดตัว เลี้ยงทั้งหมดสิบเจ็ดตัว แต่ตัวนี้ขี้อายอ่ะ จื๊บ ตัวเล็ก ดูก็ไง นี่ไง อ๋อ อ่า ก็มี แบ่งเลี้ยงบ้างอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า ความชอบก็เลยแบบว่า ตอนแรกก็มีอยู่สองตัว แต่ทีเนี้ยแบบ เห็นแล้วน่ารักก็ มันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ย จากสองตัวก็กลายเป็น สิบเจ็ดตัว แต่ เอ่ออยู่เนี่ยอาจจะ ปีหนึ่งอ่ะ อาจจะมีลูกแค่ สองตัวหรือสามตัวอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ได้มีเยอะเหมือนกับ เอ่อบ้าน บ้านอื่นอ่ะ มีทั้งขนสั้นแล้วก็ขนยาว มีแบบ เอ่อเขาเรียกว่า body สวยอ่ะ น่ารักไม่ค่อยไม่ค่อยมี เพราะว่าชิวาว่าจะมีอยู่สองแบบ ก็คือ แบบ หัวกวาง กับหัวแอปเปิลแต่หัวแอปเปิลก็จะมี อยู่สองตัวสองตัวสามตัวค่ะ ที่ออกสั้นๆหน่อย เหมือนสายพันธุ์ไต้หวัน แต่ตัวนี้จะขี้อ้อนหน่อย ไอ้ยะ แบบ ไว้ อันนี้สุดหล่อ แห้งๆ อ้ำ อ่ะป่วนละป่วนแม่ละ ไอ้ยะอืมขึ้นตัก แล้วมันวายละ ก็เพราะ จะเข้าปีที่เจ็ดแล้วค่ะ ขนสั้นมี ขนสั้นก็จะมีแบบ เอ่อ body สวยอ่ะ คือ จะไม่ เล็กเกินไป จะไม่โตเกินไป จะใช้จะเลี้ยงเฉพาะชิวาว่า แต่แค่เอาขนสั้นกับขนยาวผสมกันอย่างเงี้ย อันนี้ที่ผสมกัน ชุบ อันนี้เม็ดพลอย อันนี้แบบหัวแอปเปิลผสมกับหัวกวาง อืมอืมอืม อืมเริ่มวุ่นวายกับคุณแม่แล้วอืม อะไรอ่ะ อ๋อ คือทีครับอ่ะ บางครั้งเราเลี้ยงดีๆก็โตได้นะแค่แบบว่า เออ เราก็ให้ทานอย่างเช่นที่บ้านจะให้ทานแบบบุฟเฟ่ต์ คือจะมีอาหารเม็ดให้ตลอดเวลา อันนี้ก็เลย จะมั่มหน่อย ไป เพราะว่าที่บ้านจะหนึ่งก็คือจะให้กินนมตลอดเลยนมจืดจะไม่กินนมที่มีน้ำตาล จะเป็นนมจืด น้ำก็ให้ทานบ้างแต่ให้ทานนมเพราะว่า เอ่อชิวาว่าก็จะ เหมือน เขาต้องการแคลเซียมอยู่ตลอดอย่างเงี้ย ป้องกันการเอ่อแคลเซียมตก ขอบคุณค่ะ ได้เวลาเอาน้องหมาเข้าบ้านแล้ว เดี๋ยวแวะมาไลฟ์ใหม่นะคะ ขอบคุณนะคะที่คุยกัน ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย อืม